านนะครับ แล้วก็ผัดอะไร ผัดผัดผัด
อันนี้ไว้ให้บิ๊กนะ
ผัด
ทานข้าวทุกคนฮะ
ผัดดอกอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ทานข้าวหรอคุณน็อตคุณมิ้นเดี๋ยวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวน็อตไปทานนะฮะคุณ
ผัดผักหวานกับผัดคะน้าบอก
ไม่ใช
มิ้นขอบ่ขอบคุณคุณมิ้นมากฮะที่แนะนำให้
เนี่ยเนี่ย
ผัดหมูใส่
คนซื้อน้ำพริกน็อตนะฮะขอบคุณมากครับผม
ผักอะไรไม่รู้
ผัดกวางตุ้ง ผัดกวางตุ้ง
กวางตุ้งจีนบอกว่าก็บ่เคย
ผัด
คุณ
เห็น
กวางตุ้งกับ
กิ่งดาวคุณพี่กิ่งดาวสวัสดีฮะ
แล้วดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อย
ขอบคุณพี่กิ่งดาวที่สั่งน้ำพริกด้วยนะฮะขอบคุณมากครับผม
อะไรนะ
เนี่ย
นี่จ้า ผัดผักหวานกับผัดกวางตุ้งจ้า
ขอบคุณทุกออเดอร์ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณ
อ่ะ
ส่วนอันนั้นก็
ครับ
ผมนึกว่าเปลือกแตงกวา
ในจานนั่นผัดผัดเผ็ดปรากฏนะครับ
ผมเลยวันติดตามแล้วขอบคุณมากครับผมคุณมิ้นขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็ผัดผักหวานนะครับ อันนั้นก็ผัดกวางตุ้งนะครับ
คุณมิ้นผมฝากรูปเพจไว้ใน
มันใหญ่
IG ของพี่ไก่นะครับ รบกวนคุณมิ้นฝากกดติดตามทีนะขอบคุณมากครับผม
เอาข้าวเหนียวด้วยเด้อ
โอเคนะครับ
น้ำพริกอร่อยครับขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณมากฮะ
เข้ามาเลยไม่มีความลับ
ขอบคุณทุกออเดอร์ขอบคุณทุกคนนะที่สั่งฮะ
เราเอายาให้มะขาม ไม่ต้องให้ยามันกินอืมเดี๋ยวมันไม่ต้องปล่อยมันอย่างนั้นเลยเดี๋ยวมันก็หาย
ไม่อย่าง
อะไร
สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดี
เอายาให้มะขามกิน
อ่ามัน
463
ยาอะไร
ป่วยบอก
คนนะ
ยาแก้ไข้
มันป่วยบอก
เขาไม่เคยให้กินนะกินหมาก็ตายเลยเนาะ
มันป่วยเหรอ
ขอบคุณนะขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากฮะ
บ้าหมามันก็ต้องกินยาของมันสิมันเอายาคนกินก็ได้หรอก
สมมติประจำไหมเจ้ายังไม่ได้กินข้าวเจ้า
กดติดตามและสนใจสั่งซื้อสั่งได้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดี 474 คนฮะ
กินเอาแต่มันถามถามมึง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 กินไปหน่อยก็คือเชื่อ
มันปีกไม่ทันเลยเนาะ
ยอดไลค์หายน้องน็อตขอยอดไลค์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะฮะ
บิ๊ก บิ๊กไปเล่นกับน้องไป
ขึ้นเลย
เพจป้าถอนกกอกนะขอบคุณมากครับทุกคนนะขอบ
อุ้มตัวขึ้นเลย
อืม
สวัสดี 491 คนฮะ
ก็มีทอดขึ้น
อะไรนะ
อร่อย
อร่อยปะอร่อยต้องอร่อยดิ
ผักหวานอร่อย ไม่ใช่น้ำพริก
ว้ายขนลุก สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีฮะ
โอ้
ฝากกดไลค์ตามจำนวนคนดูนะฮะ ขอสักคนละหนึ่งไลค์นะฮะ
เอาให้มันกินน้ำดูดูไม่ต้องเอายาให้กินแบบนั้น
ขอสักคนละหนึ่งหนึ่งไลค์นะครับผมฝากกดนะครับ
ต้องให้กินน้ำ ไม่เป็นไรแล้ว
สวัสดีห้าร้อยสองคนนะฮะ
เราไม่กล้าเปิดน้ำชาเรากลัวกินไม่หมด
อากาศมันเปลี่ยนป้ากันว่าหายไปใส
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เพจป้าถอนกกอกนะฮะ
ไอ้ ไอ้นี่ตัวใหม่อะเนี่ย
นั่นแหละ เออจะมาจากไหนว่าหายไปใสมาละนอนอย่างนี้
หมาแจ๊ด
แล้วเอามาเลี้ยงบอก
เมื่อ
บอกให้น็อต
ไม่มันขึ้นมา
จะวิ่ง
ชื่อเพจอาทิตย์เข้ามาไม่ทัน
เองแล้วมันก็มานอน
ขึ้นมาจากไหน
จากบ้านไอ้แจ๊ดที่ว่าหมาแจ๊ด
บอกใหม่น็อตชื่อเพจเข้ามาไม่ทันนะ
แจ็คไหน
บ้านดีๆไหนที่คนอวบๆสวยๆที่มาเล่นกับพวกเราน่ะ
ชัดเจนขอบคุณมากครับผมคุณทูนฮะ เพจก็คือน็อต
ที่เอาน้ำมา
อ่ะ
น้ำพริก
ส่งกับไอ้แหลกนะ
อิ่มแล้ว
คุณแม่นะฮะ
นี่เว้ย
ทำไมอิ่มเร็วจัง
น้ำพริกคุณแม่บายน็อตนะฮะ เดี๋ยวสักครู่ครับ
มามากินข้าวมากินข้าว
ห้องนี้ก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ก่อน
อิ่มเร็วจังเลย
อันนี้ฮะ ฝากแคปหน้าจอแล้วน้ำพริกคุณแม่บายน็อตนะฮะเพราะว่าต้องแคปไว้ฮะ
อันนี้แสบนะ
ถ้าพิมพ์ว่าน้ำพริกคุณแม่เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนะ ขึ้นหลายอย่างฮะ
เอาไปพูด
เอาไปพูดจังใดบ่มีใครกินน้ำข่อย
เดี๋ยวเจ้าและของเรานี่นะ
พ่อเลยกิน
ขอบคุณมากนะฮะ ฝากกดติดตามนะสั่งซื้อ
แต่หมอก็บ่กินแต่หมอก็กินคือเจ้าหะละ
ในเพจได้เลยฮะขอบคุณมากครับผม
จริงเหรอ
อืม
กินยากว่ะ
เออ
คนบ้าอะไร กินยากกินเย็นจัง
ไปกินเด้อหนู
คนงาม
สวัสดี 489 คนนะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะฮะ ในเพจป้าถอนกกอกด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ
เปิดให้หยังพัดลมน่ะ
เปิดให้มันเย็น
มันก็ปิวแห้งแฮะ
สวัสดีพี่ฝนบ้านใหม่ฮะ ขอบคุณทุกออเดอร์ครับ
ลมพัดก็หมุนได้ใบพัด
ขอบคุณพี่ฝนด้วยนะสำหรับมื้อเมื่อวานฮะ หมูกระทะครับผม
อืมขนาดลมเป่าแป๊บเดียวให้เหรอมา
กดไลค์แล้วครับขอบคุณมากครับผมคุณมิ้มฮะขอบคุณมากฮะ
อันนี้แซ่บมากๆยอดคอนแคน
ขอบคุณครับผม
มาแม่มากินทำไม
มันมีตัวอะไร
เอาก่อนพ่อเอาก่อนเลย เดี๋ยวพ่อกินกันแล้วผมใส่ที่หลังเองผัดกันบ้าง สวัสดีจ้านักกินมากขอบคุณมากครับผม
เออยายกินเลยว่าต้องแบ่งให้
รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพจป้าถอนกกอกด้วยนะฮะ สวัสดี 484 คนครับผมกับ 311 ไลค์นะฮะ ฝากด้วยนะคนละไลค์นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผักของตุ้มต้องเอาไปทำอะไร
กดไลค์แล้วค่ะ ขอบคุณมากครับผม
ไปจอ
สวัสดีทุกคนนะฮะ
แกประกาศจออย่างเงี้ย
สวัสดีเหมือนเจอกันนะน้องน้อยครับผมขอบคุณพี่ฝน
เออ แล้วอันนั้นนะที่เขาเอามาให้เรานะที่กินกับข้าวต้มน่ะ
คุยพี่ฝนทุกวันนะฮะ
กินไปซื้อลมเย็นๆอะไรเงี้ย
น้องๆไม่ตามบนบ้านเหรอ
น้องแค่ริมโขงเอามาให้น่ะพี่เป้บอกต้องกินกับข้าวต้ม
ยังครับผม สวัสดีเจ้าหนุ่มคุณมัชนาปองสวัสดีฮะ
ใครก็เคยกิน
มันคืออะไรน้ำเลียบบอก
กดแล้วจ้าคุณลำเพนขอบคุณมากครับผม
มันเป็นของยวนยวนๆนะ
คุณวิพาดาสวัสดีครับน้องนักข่าวสวัสดีฮะ
เจ้าในเมืองกินเป็นอยู่ดอก
กดแล้วค่ะน้องเป้ไปไหนน้องเป้ตอนนี้อ่าไปทำงานฮะ
มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขายังเอาให้ไปเบิ่ง
น่าจะลงไปโคราชครับผม สวัสดีครับ
ทำไมเขารู้ได้ไงว่าประเทศไทยโคราช
มาทานข้าวนะครับทุกคน
เป้ไปไหนเป้ทำงานครับผม
กินไปวังน้ำเขียว
นี่เป้ไม่อยู่จ้ะ
แหมเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวไปในเมือง
อยู่ทีมนัดปงครับผมน็อตนัดปงพี่เอนะฮะสามคนครับ
สวัสดีครับ มาทานข้าวทุกคนนะครับ FC
น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับผมคุณอะไรฮะ
ทำ FC มาทานข้าวเด้อ
ขอเพจน้ำพริกอีกทีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจป้าถอนกกอกนะกด subscribe สวัสดี 460 คนนะกับ 339 ไลค์นะฮะ
อ๋อแกอยู่บ่นี่ฮะ
นี่ครับผม
กินเลย
เนาะ
น้ำพริกคุณแม่ต้องเขียนว่า by not นะฮะ มันถึงขึ้นครับผม ถ้าไม่ขึ้นก็เลื่อนเลื่อนลงหาดูนะฮะ มันเป็นเพจใหม่ครับผมสวัสดีขอเจอกันนะ ขอบคุณมากครับผม ฝากแคปไว้นะ ขอบคุณมากครับผม
ข้าวเหนียวมันก็เหนียวเหนียวนะ
เนาะ
พอละ
ก็ชื่อก็เหนียว
กลืนก่อนกลืนก่อนครับตะมอกเดี๋ยวติดคอ
มาขมิบสีมาทานข้าว
กกอกมีสตอด้วยใช่ครับผม มีสตอด้วยฮะ
บอกก็กินผักอันนี้
ขอบคุณมากครับคุณดาวครับ
ขมิบสีคุณฝนคุณจูนและทุกคนมาทานัข้าวนะ
คร บ
ไม่ออกเปรี้ยวๆเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเพจป้าถอนกกอกนะฮะ
ใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับ 359ไลค์ฮะคนละไลค์ก็ได้ดีฮะ สวัสดีคุณขมิบศรีฮะ สวัสดีพี่จูนนะฮะ
มาอื่นน่ะแกงซูชิปลาโคตน่ะ
สวัสดี
บอกตะมกตัวมาทานข้าว
คือพี่ก็บอกว่า
คุณฝนนะครับผมขมิบศรีครับ
จะแกงใส่อันกะทิ
พ่อม็อกชวนทานข้าวครับผม
ใส่น้ำไม้ส้ม
กดให้แล้วค่ะขอบคุณมากฮะ
เอาแกงแบบไหน
สวัสดีป้าถอนลุงม็อกครับผม สวัสดีด้วยฮะ
มากินข้าวเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวค่ะเด้อ
แต่จะเข้าไปอุดหนุนขอบคุณมากคุณดาฮะขอบคุณมากฮะ
มากินข้าวเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
คุณธิดากดแล้วพี่ครับสวัสดีคุณพิชิดานะฮะ ขอบคุณครับผมขอให้คุณน้อยโชคดีขอบคุณมากฮะ ขอบคุณทุกคนนะ สวัสดี 471 คนครับผม ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะฮะ
อื ม
เพจป้าถอนกกอกกด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะมาทานข้าวนะฮะ ทุกคนครับผม
แล้วเข้าแข็งแน่มึง เดี๋ยวให้เอไปไปไปอ่านแทน
ฝากช่องโชว์สามสี่ channel ด้วยขอบคุณน้องๆกินข้าวยัง
มาก็อิ่มแล้ว
ฮะ
ครับผมยังครับคุณอะไรวันเดี๋ยวรอพ่อมอกินก่อนนะน้องเข้าไปกินก็ได้ฮะ
อิ่มไวจัง
น้ำหนักขึ้นแล้วจะมาอยู่น้องคอยนะ
ใช่ครับน้ำหนักขึ้นสวัสดีจ้าน้องๆคนน่ารัก
มามา
สวัสดีคนสุดสวยนะสวัสดีฮะ
ไปพี่หน่อย ไปกินข้าวไป
แม่กินอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
จริงปะเนี่ยไม่ต้องรีบรอได้
พอกินลงมาพอก็กินแล้วพอก็กินอีกไป
เหรอ
มาแต่มอกก็อิ่มแล้ว
ครับผมอ้าวพ่ออย่ามึงอิ่มดิ
อิ่มแล้ว
อิ่มไหนอะ
อิ่มใจ
โอ้ยยังเจ็ดนาทีเลย
เออเอาเอาโอเคโอเคนั่งก่อนเดี๋ยวค่อยอิ่ม
ไปนะ
เอามามา
มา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 อันนี้หวานต่ำเถอะเดี๋ยวหมาก็กราบด้วย
แม่ให้หมา
อืม
ฮะ
เดี๋ยวเจ้าสิกินบอก
เอาให้อยู่แต่ว่าหวานต่ำเดี๋ยว เดี๋ยวมันรักเอาไปกินก่อนต้องเอาผสมข้าวให้มันกิน
ใครสับหมูอะมันชิ้นใหญ่ใหญ่
ค่อย
อืมอร่อยเนี่ย
กินให้เยอะๆเด้อผักหวานนะพอได้อีกเดือนมันได้ยังสิได้กินน่ะ
ขึ้นไปหาร่างไกลว่ะ
เนาะดีนะเทวดาทานให้ได้กิน
อืม
ผู้จับไปไว้ทั้งคุณนะผู้ผู้
แมว
คิดถึงน้องนัดโปงที่สุดในโลกเลยว่าซ่าน
คิดถึงน้องนกด้วยนะอืม
ภาษาอังกฤษข่อยอ่านบ่ออกเด้อพี่หญิงกันว่าซ่าน
อันนี้มันเป็นยอดผสมใช่ไหม ทั้งที่เราเอามาแล้วก็ทั้งที่ได้กินจากนี่ใช่ไหม
อืมผสมผสมกันหมด
เออ ผักหวานอันเดียวกัน
อร่อยแล้วกินคู่น้ำพริกอ่ะ ยิ่ง
เนาะ
อร่อยเลยอะ
มีพริกอะไรบ้าง
พริกเผาตาแดงก็นรกครับผม
เอาตาแดงมาชิมหน่อยดิ
เนาะเอาผักผักหวานไปทางพุ่นนะ พี่นะ
ใช่เหรอตาแดงทำไมเป็นอย่างนี้
กินก่อนค่อยพูด
หวานนั่นน่ะหวานนั่นน่ะหวาน อันนี้ก็หวานเนี่ย
มั่วปะเนี่ย
นี่นี่อันนี้ก็หวานเนี่ย
อันนี้พริกเผา
เอาคอมเมนต์
แล้วนั่นเป็นพริกอะไร
นี่พริกเผาหวาน
นรก
สวัสดีค่ะแม่อมรรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะมากินข้าวกับพวกหนูเลยค่ะเด้อสวัสดีค่ะพี่น้ำขิง
อันนี้นรกอันนี้สวรรค์
สามพ่อลูกกินข้าวหน้าอร่อยจังครับป้าอ้วนสมุทรสาครมาแล้วค่ะคุณแม่
เออ
สวัสดีค่ะ น้องน็อตจากแม่วลา
สวัสดีครับ
ค่ะวรรณฤทธิ์วรรณกุลบอกคนนี้ก็อ่านบ่ค่อยเป็นเลยค่ะภาษาไทยก็ได้ พี่ก็ตาลายอากิบ <laughs> มากินข้าวเด้อ นี่อร่อยมากเลยผัดผักหวานใส่ไข่ละกะผัดพริกแกงหมูใส่ผักอีหยังดอกผักก็ออกกวางตุ้งจีนบอก
เขาบอกว่ากินอันนี้ยิ่งดีนอนไม่หลับทั้งคืนเลยเนี่ย
คือสิแซ่บสะโตะเนาะ โอ้ย เป็นตาย่านหลายนอนจังไดนอนบ่หลับ
มันเฮ็ด มันเฮ็ด
ตอนเช้ามาตื่นหกโมงคู่มือเลยแม่ตาขออยู่ใส่ด้วยกันเปิดคุณตาเมื่อยตาวาคิดฮอดตอนเล้าขึ้นเขานะละเมื่อยน่ะแต่สงสารแล้วจนว่า
ใคร
คุณศิละนะ
ใครทีละ
พี่ขมิบทานข้าว ยังอ่ะ มากินกับตะมอกเด้อผัวตะมอกกินเผื่อแล้วทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวเลย บ้านกิฟมีข้าวไหมคะ พี่ได้ไป มากินบ้านตะมอกก็ได้เด้อค่ะ เด้อ
ถามเขามีสีอยากกินข้าวเหนียวบอกจะส่งไปให้
อ๋อ อยู่ต่างประเทศนอกคนบ่น้องขมิบซีจะกินข้าวเหนียวไหมตะมอกจะส่งไปให้ ค่ะ <laughs> หลายอารมณ์แต่ไม่เคยหลายใจว่าสั้นน้ำขิงสุดยอดเลยตะมอกเลย <laughs> ยังจ้าบ้านนี้มีไหมคะ มีค่ะมาเลยค่ะ
ไม่หลายใจใจเดียว
มาตอนไหนหงตอนนั้นนะคะ เด้อค่ะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์น้ำหลังน้ำเด้อหานาห่างกันตั้งเป็นร้อยเนอะนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
กดพร้อมเลยแล้วกดตำหลังทำไมหรอ
ค่ำนี้บรรดาลูกๆไปไหนหมด เหลือแค่นี้นะบรรดาลูกๆนะเหลือทีมหนึ่งทีมหนึ่งก็ ไปทำงานอีกที่หนึ่งนะคะ เด้อคุณแม่ทั้งหลาย
ก็ไปกินลมชมวิวอยู่ตอนนี้
ค่ะ
เพลิน
ภาษาอังกฤษเนาะอ่านบ่ออกมาเว้ากันเนาะค่ะเนาะ
มันฝากกาฬสินธุ์นะบอก
นอตกินไม่เรียกใครเลย โอ้แม่การบอกนะ
ๆคนอื่นกินหมดแล้วอ่ะ
ทำอะไรกินกันล่ะ อ๋อมื้อนี้ได้ผักหวานมาค่ะ ก็เลยผัดผักหวานใส่ไข่กับผัดหมูใส่ผักอีหยังก็ตะเมาะ
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางผักผักกวางตุ้งจีนสิบเอ็ดนาทีนึงพอน่ะพี่พ่อพ่อสิบเอ็ดนาทีนั่นแหละกล่องละชัดดีดีได้กล่องตะมกนะแซ่บหลายค่ะวันนี้
โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ